จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจ วิสามัญ หน่องท่าผา เมื่อช่วงเช้าวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ชุดสอบสวนกองบัญชาการสอบสวนกลาง ได้พยายามเข้าจับกุมนายธนัญชัยหมั่นมาก หรือหน่องท่าผา อายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องหา หลังจากก่อเหตุยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเสียชีวิตหนึ่งคน และบาดเจ็บอีกหนึ่งคน เหตุเกิดที่บ้านของกำนันนก ต่อมาหน่องท่าผาได้พยายามหลบหนี จนจนมุมที่โรงเจร้าง หลังวัดพระแท่นดงรัง อำเภอท่าเรือ จังหวัดกาญจนบุรี และมีการยิงต่อสู้ จนหน่องท่าผาถูกวิสามัญ ล่าสุดทางญาติๆของหน่องท่าผา ได้เตรียมตัวเดินทางไปที่สภ.ท่าเรือ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อไปติดต่อเรื่องขอรับร่างหน่องท่าผา กลับมาทำ กลับมาทำพิธีที่วัดหนองกบ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้าน ผู้สื่อข่าวได้พบกับภรรยาของหน่องท่าผา เปิดเผยทั้งน้ำตาว่า ไม่ติดใจในการเสียชีวิต แต่เหตุที่สามีลงมือยิงตำรวจทางหลวงนั้น เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของหน่อง ส่วนที่กำนันนกบอกว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหน่องท่าผานั้น ก็พูดอะไรไม่ได้ แต่ที่ผ่านมาเคยเห็นกำนันนกมาที่บ้าน สองถึงสาม ครั้ง และในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา สามีจะไปที่บ้านของกำนันนกทุกวัน แต่ไม่ได้บอกว่าไปทำอะไร และเวลาที่กำนันนกไปไหน หน่องก็จะไปกับกำนันนกทุกครั้ง และก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลหนองกบ ซึ่งเดินทางมาที่บ้านของหน่องท่าผา ก็บอกว่าจะพาญาติของหน่องไปที่สภ.ท่าเรือ ซึ่งไม่เคยทราบมาก่อนว่าหน่องมีพฤติกรรมเป็นมือปืน เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน สามถึงสี่ ปี ก็จะเห็นว่าเป็นคนทำมาหากินปกติ ไม่มีนิสัยอันธพาล เป็นคนยิ้มแย้ม ยกมือไหว้ทักทายตลอด รู้แต่ว่าไปทำงานคุมงานก่อสร้าง แต่ไม่รู้ว่าไปทำที่ไหนกับใคร แต่เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ตกใจ ซึ่งเหตุการณ์นั้นโหดร้าย และได้มีการพูดคุยกับทางญาติทราบว่าไม่ติดใจอะไร เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ฟ้องพฤติกรรมของเขาอยู่แล้ว